ผมกล้าพูดเลยว่าหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะ คุณจะเทรดง่ายขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้มันเกิดขึ้นทุกคู่เงิน เกิดขึ้นทุกวันทุกเวลา ดังนั้นผมบอกเลยว่าคุณจะสามารถเทรดทำกำไรได้ตลอดเลย ไม่ว่าคุณจะเทรดคู่เงินไหน หรือว่าจะเทรดโบรกไหนก็ตาม เทคนิคที่เกิดขึ้นประจำเกิดขึ้นทุกวัน แล้วก็เกิดขึ้นทุกคู่เงิน มันไม่ยากเลย มันเหมาะกับการเทรด binary option สุดๆ ผมกล้าพูดเลยว่าหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะ คุณจะเทรดง่ายขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องทำข้อตกลงกับคุณก่อนว่าปกติเวลาเราเทรด binary option เราต้องการที่จะคาดการเวลาแค่ประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีเท่านั้นใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะได้ชนะแล้วก็ทำกำไร แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้ เทคนิคที่ผมกำลังจะให้ หรือว่าท่าเทรดเนี่ย มันจะช่วยให้คุณคาดการณ์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกตอนต้นมันเกิดขึ้นทุกคู่เงิน เกิดขึ้นทุกวันทุกเวลา ดังนั้นผมบอกเลยว่า ถ้าคุณตั้งใจเรียนคลิปนี้ดีๆนะ คุณจะสามารถเทรดทำกำไรได้ตลอดเลย ไม่ว่าคุณจะเทรดคู่เงินไหน หรือว่าจะเทรดโบรกไหนก็ตาม เทคนิคที่ผมจะสอนในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ คิว Option Olymp Trade Quotex หรือโบรกอื่นๆ คุณสามารถใช้งานได้ทั้งหมดครับ เพราะมันคือเทคนิคที่ประยุกต์มาจากการเทรด Forex ในการเทรด Forex ก็อาจแตกต่างไปจากตรงนี้นิดนึง แต่สิ่งที่ผมเอามาสอนวันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจจะเอามาสอนให้กับคนที่เทรด Binary Option โดยเฉพาะ เพราะเราต้องการที่จะคาดการณ์ราคาเพียงแค่ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีให้มันแม่นแค่นี้ก็พอแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกัน ผมอยากจะบอกว่าสมมุติเวลาที่คุณจะเทรดนะสำหรับการการเทรดตามเทรนนะมันจะมีอยู่สองอย่างถูกไหมครับ การเทรดตามเทรนหรือแนวรับแนวต้าน อย่างแรกก็คือเป็นแบบรูปทางฝั่งซ้ายรูปที่หนึ่ง ก็คือเวลากราฟขยับลงมาชนแนวรับเราจะกดขึ้นใช่ไหม หรือว่ากราฟขยับขึ้นมาชนแนวต้านเราจะกดลง อันนี้คือวิธีการทั่วไปที่ผมสอนเอาไว้ในหลายๆคลิป คุณสามารถเข้าไปดูในช่อง Number ไนน์ ได้ แต่ในคลิปนี้ผมจะสอนว่าถ้าเกิดกราฟมันขึ้นหรือมันลงแบบรุนแรงอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่สามารถใช้แนวรับแนวต้านได้ เราจะเทรดได้ยังไง แล้วผมบอกเลยนะ ไอ้รูปฝั่งที่สองเนี่ยเจอบ่อยมากๆนะครับในการเทรด Binary Option เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ คุณจะได้ทริคเทคนิคในการเอาไปทำกำไร ผมบอกเลยว่าแม่นยำมากๆ ขอแค่คุณดูให้เข้าใจ เข้าใจและเอาไปฝึก หลังจากนั้นพอคุณเทรดจริง คุณจะเก่งขึ้นอย่างที่ผมบอก เก่งขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเทคนิคนี้เป็นท่าพื้นฐานที่ไม่ยาก แต่สามารถใช้ทำกำไรได้จริงๆครับ ผมจะสอนที่เทรนขึ้นก่อน อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ มันคือการที่กราฟเนี่ยมันขึ้นแบบรุนแรงจนเราไม่สามารถที่จะตี trend line ได้ ถามว่าตีได้ไหมตีได้ครับ เราก็ตี trend line แบบแคบๆได้ แต่การตี trend line แบบแคบๆ มันไม่ได้เหมือนกับการตีแบบนี้ไง การตีแบบนี้เรายังเห็นเป็น channel ใช่ไหม ยังเห็นเป็นแบบเป็นช่องอย่างเงี้ย แต่การตีแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราตีขึ้นไปแล้วเราตีเพื่ออะไรถูกไหม ดังนั้น สิ่งที่คุณจะต้องใช้ในการเทรดวันนี้คือ เอส เอ็ม เอ ห้า ครับ Simple Moving Average ค่าที่ ห้า ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักนะ ให้คุณเข้าไปในช่อง Number ไนน์ แล้วเข้าไปที่ Playlist แล้วเลือก เอส เอ็ม เอ ห้า คุณไปเรียนในคลิปนั้นก่อนได้ แต่ผมเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปผมจนถึงตอนเนี้ย ค่อนข้างที่จะเข้าใจในเรื่องของ เอส เอ็ม เอ ห้า พอสมควร ดังนั้นเรามาดูเทคนิคของเทรนขาขึ้น ถ้าเกิดคุณเจอกราฟที่มันขึ้นไปแบบนี้ แบบที่มันยากจะตีแนวรับแนวต้าน ใช้คำนี้ให้คุณสังเกต เอส เอ็ม เอ ห้า ครับ คุณจะสังเกตว่าส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่กราฟมันจะอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า คือเส้นสีเหลืองๆตรงนี้นะ เราจะแทน เอส เอ็ม เอ ห้า ด้วยเส้นสีเหลือง คุณจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยมันอยู่ข้างบนเส้นสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่ แล้วเส้นสีเหลืองมันอยู่ข้างล่าง ดังนั้นวิธีการเทรดคือเราจะรอให้กราฟมันลงมาใกล้ๆเส้นสีเหลืองตรงนี้ แล้วเราจะหาจังหวะของการกดขึ้น เดี๋ยวผมมีการเทรดจริงๆให้คุณดู ตอนนี้เราดูวิธีการเบื้องต้นก่อนนะครับ กราฟ สมมุติว่ากราฟจบตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันมาเปิดตรงจุดนี้คือใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า ใกล้เส้นเหลืองตรงนี้เราจะหาจังหวะกดขึ้น แบบนี้ก็เหมือนกัน ใกล้เส้นเหลืองตรงนี้เราจะหาจังหวะกดขึ้น ใกล้เส้นเหลืองเราจะหาจังหวะกดขึ้น ใกล้เส้นเหลืองเราจะหาจังหวะกดขึ้น ตรงนี้ไม่ใกล้เราจะไม่หาจังหวะกดขึ้น ถูกไหม อย่างตรงนี้กราฟทะลุเส้นเหลืองเราจะไม่กดขึ้น เพราะแปลว่ากราฟมันกลับตัวแล้ว อันนี้คือวิธีการเทรดในเทรนขึ้นครับ จุดสำคัญก็คือเราจะรอให้กราฟเข้าใกล้เส้นสีเหลืองมากที่สุดเราจะกดขึ้น แต่ถ้ากราฟทะลุแบบนี้เราจะไม่เทรด เทคนิคในวันนี้จะเป็นแบบนี้ หรือถ้าเกิดเส้นสีเหลืองมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วกราฟกับเส้นสีเหลืองพันกันไปพันกันมา เราจะไม่เทรด เราจะเทรดก็ต่อเมื่อเส้นสีเหลืองอยู่ข้างล่าง แล้วกราฟอยู่ข้างบนเท่านั้น อันนี้คือวิธีการเทรดในเทรนขึ้น เทรนขาลงสลับกันเลยครับ เทรนขาลงคือกราฟจะต้องอยู่ข้างล่าง เส้นสีเหลืองจะต้องอยู่ข้างบน เราจะหาจังหวะกดลงก็ต่อเมื่อกราฟขยับเข้าไปใกล้เส้นสีเหลืองแบบนี้ แล้วกดลง โอเคนะครับ ขยับเข้าไปใกล้เส้นสีเหลืองแบบนี้แล้วกดลง ถามว่าเทคนิคนี้แม่นไหม ผมบอกเลยว่าแม่นมากๆ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันก็ยังมีบางจังหวะ มันอยู่ที่จังหวะของเราว่าเราจะกดลงตรงไหนครับ สมมุติว่ากราฟนี้ราคาปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ราคาปิดอยู่ตรงนี้ แล้วมันขยับขึ้นไปใกล้เส้นสีเหลือง ถ้าเกิดเรากดตรงเส้นสีเหลืองพอดีเป๊ะๆนะ แล้วกราฟมันลงมาถึงตรงนี้เรายังได้กำไร แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ ถ้าเรากดไม่ทันราคาข้างบนนี้ ถ้าเรามากดทันตรงกลางพอดีไม้นี้เราก็อาจจะขาดทุนก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จังหวะในการกด มันก็เลยเป็นเหตุผลครับที่เดี๋ยวคุณจะต้องดูคลิปผมให้จบ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะสอนวิธีการเข้าเทรดจริงๆว่าในสถานการณ์จริงๆ ในกราฟจริงๆ ต้องเทรดยังไงให้ได้กำไร โอเคนะครับ เทรดลงเหมือนเทรดขึ้น เราจะไม่เทรดตอนที่กราฟกับเส้นสีเหลืองอยู่บริเวณเดียวกันอย่างนี้ คือมันพันกันอย่างเงี้ย เราจะไม่เทรด เราจะเทรดเฉพาะเส้นสีเหลืองอยู่ข้างบน กราฟอยู่ข้างล่าง เทรดขึ้นเราจะเทรดเฉพาะกราฟอยู่ข้างบน เส้นสีเหลืองอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน นี่คือรูปที่ผมเอามาจากกลุ่ม Signal ของ Number ไนน์ Option ซึ่งผมกับคนนัทอย่างเงี้ย ผมกับคนนัทจะส่งซิกทุกๆวัน แล้วก็จะโพสต์รูปอย่างเงี้ยลงในกลุ่มทุกๆวัน วันนี้ผมจะเอารูปตรงนี้มาอธิบายให้คุณว่าหลักการในการเทรดมันเป็นแบบนี้นะ คุณเห็นไหมครับว่ากราฟมันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแบบรวดเร็ว เวลาเราลากเส้น trend line คุณเห็นไหม ลากได้ไหมลากได้ แต่มันก็ไม่ มันก็ไม่เหมือนกับรูปที่ผมสอนตรงนี้ใช่ไหมว่า เอ้ยถ้าเกิดตรงเนี้ยถ้าเป็นรูปแบบที่หนึ่งมันยังเห็นชัดเจนว่าโอเคกราฟลงมาชนนะแล้วกราฟเด้งขึ้น กราฟลงมาชนแล้วกราฟเด้งขึ้น แต่พอไปลักษณะนี้มันลงมาชนแค่แค่กี่ครั้งเองอะครับ นี่ครั้งที่หนึ่งนี่ครั้งที่สองนี่ครั้งที่สามนี่เป็นครั้งที่สี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเส้น trend line ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า แม่นกว่า วิธีการคือเห็นไหมครับว่าเราจะรอให้กราฟเนี่ยลงมาใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า อย่างออเดอร์นี้ออเดอร์นี้นะ ตรงนี้เลยนะ กราฟ กราฟเปิดตรงนี้พอดี เปิดตรงนี้ปุ๊บผมกดเลย กดปุ๊บกราฟเด้งขึ้นไปได้ราคาข้างบนพอดีแล้วกราฟเด้งขึ้นแบบนี้ครับ เวลาผมเวลาคุณเห็นผมโพสต์รูปอย่างนี้นะคำว่ากราฟขึ้นอย่างนี้ ผมจะใช้คำว่า เอ็ม เอ็ม ที ขาขึ้นให้คุณเข้าใจนะ เวลาที่ผมโพสต์ลงในเพจโค้ชนัทโพสต์ลงในเพจ เอ็ม เอ็ม ที ขาขึ้นหมายถึงว่าโมเมนตัมของมันความแรงของมันขึ้นไปแรงมากๆ นี่ครับ นี่คือวิธีการ แล้วเราจะรอให้กราฟนี้ครับอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วเราจะกดขึ้น อันนี้คือวิธีการกดขึ้น รูปนี้เป็นวิธีการกดลง เอ็ม เอ็ม ที ขาลงหมายถึงว่ากราฟมันไหลลงมาแรงมากๆ คือมันลงมาแบบ trend line ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ วิธีการคือเราจะรอให้กราฟมันลงมาข้างล่าง เอส เอ็ม เอ ห้า เห็นไหมครับ รอให้กราฟอยู่ตรงนี้เราจะไม่เทรด เพราะตรงนี้กราฟกับ เอส เอ็ม เอ ห้า สลับกันไปกันมาพันกันยุ่งเหยิง ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราจะไม่เทรด แต่เมื่อไหร่ที่กราฟอยู่ข้างล่าง เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ กราฟอยู่ข้างล่าง เอส เอ็ม เอ ห้า นะ เราจะรอให้แท่งเทียนขยับขึ้นไปใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า มากที่สุดแล้วจะกดลง อย่างในออเดอร์นี้ผมยังไม่ทันเลย ราคาเปิดตรงนี้แล้วกราฟลงมาแรงมาก ลงมาถึงข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วผมรอให้จังหวะที่กราฟมันเด้งขึ้นไป ผมทันตรงราคานี้พอดีแล้วกดลง นี่คือผลลัพธ์ก็คือเรา win ครับ นี่คือหลักการของการเทรดจริงๆ คุณต้องหาจังหวะให้ได้ ออเดอร์นี้ก็เหมือนกัน กราฟไหลลงใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้เราไม่เทรดเพราะอะไร ตรงนี้เราไม่เทรดเพราะ เอส เอ็ม เอ ห้า กับกราฟเส้นเหลืองกับกราฟพันกันไปหมดเลย เราจะรอจนกว่ากราฟมันอยู่ข้างล่างเส้นเหลืองแล้วให้มันขยับขึ้นไปใกล้เส้นสีเหลืองมากที่สุด เราจะกดลงครับ รูปนี้ก็เหมือนกัน คุณจะสังเกตว่าเวลาเราลากเส้น trend line ในในลักษณะแบบนี้บางครั้งเนี่ยแรงขึ้นมันแรงไงครับ พอแรงขึ้นมันแรงหรือมันมีเยอะเนี่ยเส้น trend line ที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านบางทีมันก็รับกราฟไม่ไหว เราก็เลยต้องใช้เส้นสีเหลืองหรือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มาดูครับ ออเดอร์นี้นะ ออเดอร์นี้ คุณจะสังเกตว่ากราฟไหลขึ้น แล้วแท่งเทียนเนี่ยอยู่ข้างบน เอส เอ็ม เอ ห้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมรอก็คือรอให้กราฟมันเข้าไปใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า มากที่สุด แล้วกดขึ้นครับ อันนี้คือจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่ดีมากๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ รอให้กราฟลงไปใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วกดขึ้น ตรงนี้ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย ตรงนี้เป็นการกลับตัวเราเลยไม่เทรดครับ ตรงจุดนี้นะ ตรงจุดที่ผมวงอยู่ตรงนี้คือการที่กราฟมันเหมือนจะกลับตัว ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือรอ รอให้กราฟทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วกราฟส่วนใหญ่อยู่เหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า ค่อยกดขึ้นครับ รูปนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับสำหรับขาลง รอให้ เอส เอ็ม เอ ห้า อยู่ข้างบน รอให้กราฟอยู่ข้างล่าง แล้วหาจังหวะกดลง จุดสำคัญของเทคนิคนี้คือจังหวะครับ คุณต้องพยายามอดทนรอให้กราฟมันขยับขึ้นไปใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า ให้ได้ ในสถานการณ์การเทรดจริงๆ กราฟมันจะเคลื่อนที่เร็วมากๆ ดังนั้นคุณจะต้องจับจุดตรงนี้แล้วไปเทรดทำกำไรให้ได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน กราฟไหลไหลไหล เราก็รอให้กราฟเข้าไปใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วกดลง เทคนิคในวันนี้มีแค่นี้ง่ายๆ สั้นๆ คุณหลังจากคุณเรียนจบคุณเอาไปฝึกคุณก็เทรดทำกำไรได้แล้วครับ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนเทรดแบบจริงๆ จังๆ นะ ให้คุณแอดไลน์ Number nine Option เข้ามาสอบถาม ตอนนี้เนี่ย โน เก้า ก็มีคอร์สเรียนอยู่ ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องเรียนทั้ง สาม ระดับ คุณไม่สามารถเลือกเรียนได้ว่าคุณจะเรียนเลเวลสอง เลเวลสาม ไปเลยไม่ได้ คุณต้องเรียนเลเวลที่ หนึ่ง สอง สาม ทั้งหมดก่อน เอาอย่างนี้ครับ ในคลิปนี้ผมให้คุณดูเฉยๆว่าเนื้อหาในคอร์สเรียน โน เก้า จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดคุณอยากเรียนคุณค่อยแอดไลน์มา แต่ถ้าคุณไม่อยากเรียนผมมี option เสริมคือให้คุณเข้าไปที่ช่อง Number nine Option ครับ คลิปต่างๆในช่องของผมที่โค้ชนัดที่ผมทำ ผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณเทรดได้กำไร แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองใน YouTube คุณค่อยเข้ามา take คอร์สเรียนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตาม ใครที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกกดติดตามไว้ก่อน เพราะผมไม่รู้ว่าถ้าวันนี้คุณไม่กดติดตามคุณจะเจอผมอีกหรือเปล่า โอเคนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วมีข้อสงสัยมีข้อคิดเห็น ผมฝากให้คุณคอมเมนต์ถามผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่ามีข้ออะไรที่อยากจะบอกผมสามารถคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ